พี่น้อง
ขายชิ้นขายอันนั้นแหละเท่าแก่หมักเมื่อบานนะ
บายดีทุกฐาน ว่า
ซื้อมาอันซื้อเฮ็ดปวกได้พี่น้องโลละ20,000
มันนอนกิน
กีบบ่ได้ขายแพงดอก
มันอันเท่าแก่เมื่อแล้วมันก็นอนกินมัน
เฮ็ดออกช่วงนี้ เฮ็ดปวก
ป้าเรียน
ขายลง YouTube ไปได้กู
โตไปจะโค
เฮ็ดปวก
กูสิขายอยู่ช่อง YouTube แล้วกูบ่ได้ตายแหละ
ได้ไปยางก็ยาในเรียนเอ็งเด็ดถิ่มนี่โตไปจะโคได้ยัง
ตายแล้วกูนี่คนขี้ไล่ก็ได้ออก
อันนี้เป็นเอื้อยเนาะ เอื้อยบ่าวโอเคเด้อนี่เด้อ
อันคนขี้ไล่นี่ก็ได้ออกอัน
อ้าวเอ็ง
YouTube ช่อง
ดาวสอง
ก็อยู่ปลายเห็ดอยู่
YouTube เนาะ
นี่ไม่ถาวเรา ขายของป่าเนาะพี่น้อง
ขายมาเขียบ
ตามบ้านนอกคอกหน้าแหละ
ป้าแต่ไฟเด็ดเด็ด
มาซื้อได้พี่น้องเด้อผ่าน
ไฟเด็ดเด็ดเห็ดอยู่ค่ะว่าเลยเนาะ
ไปเมืองจำพร
มันบอกไงได้เอื่อยบ่าว บ่าวลาว
เห็นบ่จีรอหรือหลงหัว บักตอยกับอาลงป้าตัวอีนางว่าลูกหวกมาแต่ไสอันนี้ค่ะเราไป อันนั้น ลูกหวกกระทายแล้วก็ไปช่างแล้วก็ต่อยกันมาแต่ไส
ป่าของธรรมชาติ
ของธรรมศาสตร์ได้พี่น้อง
น้อยอะไรอะไรน้อยช้ำเฮ็ดบ้านคำ
เห็นบ่
ปล่อยให้ออกปี
ป้าแต่แม่บ่เงินเลย
มาขายอัน
อันนี้หมาก
โฆษ
สิเป็น
เงิน
ณา
หมากผีผวนเนาะ
เจ้าบ่เอาหันกามาเอิ้นกันเน่าละ
มาพี่ผวนเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกฮักก็ออกเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเอื้อย อันนี้เอื้อยบ่าวโอเคนั่นเองเนาะ
มาซื้อเด้ออยู่คำน้อยนี่โลละ20,000 กีบเด้อเฮ็ดปวกนะ บ่ได้ขายแพงในของธรรมชาติบ้านเฮา
บ่ใช้ชื่อคักแน่ แล้วค่อยก็ชื่อไม่เท่า
ซึ่ง
โอ้ย
เห็นบ่
ไม่ดอกแพงยังบ่เลือกขาย
งามเนาะ เฮ็ดปวกน้ำลายไหลเลยนะผู้ใดเห็นนะ
โย่ไม่ใช่อีมาเอาเขียบเมื่อไหร่ มาเอาเขียบเด็บมาเมื่อไหร่
ผู้ใดฝาก
เฮ็ดปวก
คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดปวกเดือน9พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยเห็ดปวก
เฮ็ดปวกเดือนเก้าเอื้อยเพิ่นนะ
เห็ดปวกเขาดอเดือน11
เอื้อยบ่าวเคนเองเนาะพี่น้อง
เดือน 11 เดือน 11 มันแม่น
ว่าบ่ถึกพี่น้องไอ้ขอโทษ
อันนี้จะเป็น
เดือน 9 ได้เดือน11ได้
ขออภัย เห็ดปวกเดือน 11
แม่เฒ่าคือเสี่ยวบ่าวเคนเองเนาะ
เห็ดปวกเดือน11 เห็ดปวกเขาดอ
เสี่ยวแปลว่า
ออกบัดนี้คือสิเถื่อชุดท้ายเลยแหละบ่ได้กินเลยเถื่อหนานี่ อันแม่นปีหน้าพุ่น
ไปย่างเจ้าอยากเล่าไปย่างนี่ต้องเด็ดออกว่า
บ่แซ่บเลยเห็ดปวกกินก็อย่าเสียดายเด้อมันบ่แซ่บ แซ่บเลยได้เห็ดปวกยามมันจาง
แซ่บตายกับยานะกินลงท้องแล้วพอ
มันจะเป็นมะเขียบแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องปลูกเองไงเนี่ย ปลูกเอง บ่ได้ปลูก
อันหนึ่งเห็ดชมแซ่บบ่แซ่บไปสั่งอ๋อที่หาแซ่บแล้วล่ะก็
บ่ได้ปลูกแบบ บังคับได้เนี่ย
เงิน10,000นะ
ปลูกแบบธรรมชาติเฉพาะยามนี้เนาะ ขายมะเขียบกันเต็มอยู่ ทางไปเมืองจำพรนะพี่น้องเทศบาลเมืองจำพรเนาะ
แซ่บ
ซ้ำเฮ็ดบ้านค่ะ นั่นคอยนำหลังคอยแล้วปด
โอ้ยแรกก็แรกนะไม่ถามเอ้ย
สอบไปสั่งคอยได้กูจะชมใจ
เจ้าดีมาเลยซื้อก็ซื้อถือก็ข่อยได้10,000
เห็นแล้วหลาย
คอยคุมเจ้าบ่นี่อย่าไปยังเอาเจ้าไปชงละ
กระถง ไอ้สิว่า
บ่เข้าจากปั้นเพิ่นบ่
ปานนั้นพ่อกระเทินข่อยหา
คลิปนี้ขอลาเพียงพี่น้อง
ฉันได้เอาหลังอ้ำบ่นี่ข่อยก็
ป้า
ทำนี้ก่อนเนาะพี่น้
สิให้บ่
ตัวมันบ่ได้พ่อกระ
องเจอกันคลิปหน้า
นี่
เทินได้คนละทง
เด้ อผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม
สองหลังคาเฮือนบัก
อย่าติว่าแพงเลย
นำเด้อ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำบายดี
ไทยก็หากมาหาแต่ผู้ดีเรา